สวัสดีค่ะทุกคน ดอกกระเจียวป่าแต่ก็มาปลูกที่สวนสีสันก็จะไม่เหมือนกันเป็นกระเจียวป่าแต่สีก็แตกต่างกัน มาดูค่ะ อันนี้จะเป็นแบบนี้ มาดูอันนี้ เนี่ยค่ะ สวยมากๆ เป็นกระเจียวป่าค่ะ นำมาปลูกไว้ที่สวน นี่ค่ะ สวยไหมทุกคน สวยไหมคะ ฝนมาแล้วจ้า ฝนมาแล้วจ้า อ่ะ ฝนมาก็พาชมบรรยากาศ มาดูอันนี้ เป็นสีชมพู เนี่ยค่ะ ฝนมาแล้วค่ะ พี่น้องก็อย่าสงสัยนะ บางคลิปก็พูดลาว บางคลิปก็พูดไทย พูดภาษากลาง ค่ะ ภาษากลางบ้าง ภาษาลาวบ้างเนาะ ไม่ว่ากัน ค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะ นู่นค่ะ ครึ้มมาแล้วค่ะ มืดครึ้มมาแล้ว ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า